หนทางแห่งการบำเพ็ญเพียร มิใช่เพื่อความหลุดพ้นของตนเพียงผู้เดียว แต่เพื่อสรรพชีวิตทั้งหลายได้มีโอกาสหลุดพ้นจากความทุกข์เช่นกัน ผู้บำเพ็ญเพียรต้องผ่านทั้งความเจ็บปวด ความเหงา และการเสียสละ ทว่าในความยากนั้น มีแสงแห่งเมตตาเจิดจ้าอยู่ภายในใจ ทุกลมหายใจที่ดำรงอยู่ คือการสร้างบารมี ทุกย่างก้าวที่ก้าวไป คือการช่วยให้โลกนี้ได้มีแสงแห่งธรรมส่องถึง เมื่อใดที่เรามองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นแล้วเกิดเมตตา เมื่อนั้นจิตเราได้ก้าวเข้าใกล้ความหลุดพ้น บำเพ็ญเพียรไม่ใช่เพื่อเป็นผู้วิเศษ แต่เพื่อเป็นผู้เข้าใจ เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และเข้าใจหัวใจของทุกชีวิตบนเส้นทางเดียวกัน